เรียกนว่าอุปสมานุสติกมรมฐานอุปสมานุสติกมรมฐา, <c oughs> า,านนี่แปลว่านึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์นน่น่กว่าปัรดาท่านพุทธบริษัทความจริงเราศึกษากันมาใ <c oughs> นาด้านมหาสติปัฏฐานสูตร องค์สมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าก็สอนว่าทุกตอนหลังจากการพิจรารณาอย่างอื่นแล้วองค์สมเด็จพระบพิธแก้วก็ทรงแนะนำว่าท่าน,นั้นหลายเมื่อเห็นกายหรือเวทน,นาจิตตาหรือธรรมก็ <c oughs> เป็นได้เพียงแต่สักแต่ว่าเห็น โดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งสำหรับกายไม่เห็นแล้วก็เป็นท่านศัก์แต่ว่าเห็นก็คิดว่าเราศักดแต่ว,ว่าอาศัยมันเท่านั้นมันเป็นที่อาศัยชั่วคราวแล้วก็ทุกคนจงอย่าสนใจกับร่างกายในกายคือกายของตัวเองอย่าร่างอย่าสนใจกายภายนอกคือกายของบุคคลอื่น แล้วก็จ่าย่ายงอย่าสนใจกับทุกสิ่งทุกอย่างในโลกทั้งหมดนี่คำสั่งสอยพระองค์สมเด็จพระบรมสุตในมาหาสติปัฏฐานนสูตรย่อมมุ่งให้บรรดาท่านพุทธบริษัทละขันห้าเพราะถ้าละขันห้าสิ้นได้แล้วเราก็ไปนิพพานตัวอย่างในบุคคลตัวอย่างมีมามาก หลายท่านเลยกันบรรดาท่านพุทธบริษัทก็รับฟังไปแล้วหากว่าท่านนั้นหลายมีความเคารพในองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วแล้วก็ใครครวญดยตามนั้นพยายามตัดเห็นว่าร่างกายเป็นของไม่ดีประกอบไปได้วยโทษร่างกายของเราก็เป็นโทษร่างกายของบุคคลอื่นก็เป็นโทษ ของทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่ได้เป็นที่เพื่งที่อาศัยไม่ได้เป็นสมบัติของเราจริงหากว่าบรรดาต่พุทธบริษัทชายหญิงคิดว่าอย่างนี้ตลอดเวลาท่านทัง้งหลายก็สามารถจะเข้าถึงพระนิพพานได้โดยไม่ยากนี่สำหรับเมื่อมาถึงอนุสตินี้องค์สมเด็จพระจินสีทรงแนะนำ ว่าท่านนั้นหลายจงนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ตอนนี้ที่บรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าใจของเราจับอยู่ในพระนิพพานเป็นอารมณ์นี่บางท่านอาจจะสงสัยว่าถ้าหากว่านึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์แล้วบทภาวนาบทอื่นกรรมฐานบทอื่นจะใช้ได้หรือไม่ หรือว่าจะมานั่งนึกถึงมนิพพานอย่างเดียวเป็นอารมณ์เรื่องการทำจิตให้เข้าถึงมนิพพานบรรดาท่านพุทธบริษัทต,ต้องประกอบพระเด็องดังสามเรื่องการครบถ้วนนั่นคือ,อที่ศีลนสิกขาทั้งท่านต้องใคร่ครวนพิจารณาสิ่งของท่านเป็นปกติไม่ใช่นั่งนึกถึงพรนิพพานเป็นอารมณ์อย่างเดียว ต้องคิดว่าคนเราถ้าไปจะนิจจะไปนิพานได้เราจะไปแบบไหนกันบ้างอยู่ๆเราจะเดินไปนิพานอย่างเดียวจะไปได้ไหมก็ต้องตอบว่าไปไม่ได้สมมติว่าเราจะไปจากที่นี่ไปสู่ที่อื่นถ้าเราไม่มีสเสบียงอาหารไม่มีค่าพานนะ ไม่มียานพานะที่จะไปเราจะไปได้ไหมเราจะทุ่มเทกำลังกายกำลังใจของเราไปถ้าร่างกายต้องการอาหารขาดอาหารมันก็ไปไม่ได้เมื่อมีอาหารสมบูรณ์แล้วถ้าว่าเราไม่มีค่าพานะเราก็ไปไม่ได้ถ้าว่าเรามีค่าพานะแล้วเราไม่มีพาณนะเราก็ไปไม่ได้ข้อน,นี้มีประมาณชั้นใด บรรดาท่านพุทธมริรัตงหลายต้องการจะไปพะนิพาน์คือใช้อุปสมานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์มีจิตมุ่งม,มั่นเฉพาะพะนิพาน์โดยเฉพาะไม่มีความประสงค์ไปจุดอื่นเราก็มาน,นึกถึงว่าข้าพเจ้าขอไปนิพาน์ข้าพเจ้าตั้งใจมนิคพัน์ข้าพเจ้าอยากจะไปพะนิพันธ์ หรือข้าพเจ้าต้องการพะนิพานโดยเฉพาะถ้านนึกอย่างนี้เฉยๆ <c oughs> มันเยอะก็จะก,ก,กลายเป็นนึกแบบนกแก้วนกขุนทองไปเป็นอันว่าเหมือนกับเราอยากจะจากบ้านนี้ไปอยู่บ้านโน,น้นเราก็นั่งบนว่าเราอยากจะไปบ้านโน,น้นเราจะไปบ้านโน,น้นเราตั้งใจจะไปบ้านโน,น้น เราพร้อมที่จะไปบ้านโน้นเราก็ไปไม่ได้ข้อนี้มีประมาณชั้นใดท่านที่ปรารบพระนิพพานเป็นอารมณ์ก็เหมือนกันการปรารพระนิพพานเป็นอารมณ์ในเบื้องแรกขบันดาท่านพุทธบริษัทพยายามนึกถึงศีลเป็นพื้นฐานก่อน ว่าดีองค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดาทรงแนะนำจุดใหญ่นั่นก็คือศีลเป็นการปูผ้าพื้นตัดปัญญเวนทห้าบริการเรียกว่าตัดอบายภูมิเพราะว่าถ้าเรามีศีลบริสุทธิ์เราก็ไม่ไปอบายภูมิคือไม่เกิดเป็นสนรกไม่เกิดเป็นเปรตไม่สุรกายเป็นเศรษฐิชนัน ถ้าเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์ชั้นดีมีสติปัญญามีความสามารถมีความเฉลียวฉลาดแล้วก็พร้อมมูลบริบูบรณ์ประเดัพย์สิงครานปราศจากความโาครคภัยไข้เจ็บปราศจากพยันตรายต่างๆที่จะเข้ามาเบียดเบียนเจอคนเป็นคนมีวาจาดีเป็นที่รักของบุคคลผู้รับฟัง <c oughs> แล้วก็จะมีสติสมชัญญาดีสมบูรณ์บริบูรณ์มีบุคคลใต้บังคับบัญชาก็อยู่ในอวดตเนี่อันดับแรกที่องค์สมเด็จพระบรมรูปกรน่นายกล่าวว่าคนที่ต้องการไปพระนิพพานต้องทำแบบนี้ก่อนอันดับแรกใครโครนศีลที่เรียกว่าศีรานุสติกรรมฐาน จัดว่าศีนเป็นกําลังสําคัญที่จะทำให้เราเข้าถึงนิพนธ์ผานไปอันดับต้นอันดับที่สองรองลงมาถอยหลังมาสนิทองค์สมเด็จพระทศพแลแนะนำให้บรรดาท่านพุทธบริษัทร,รารบเรื่องทานเป็นสำคัญในการสงเคราะห์สิ่นไกลกันทานนี้จัดว่าเป็นสมเบียงสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านที่จะเข้าสู่พนิพนธ์ ยานั้นจริงคือควรเจริญจาคานุสติกรรมฐานด้วยการเจริญนี่ไม่จะนั่งนึกเฉยๆต้องปฏิบัติด,ด้วยเห็นว่าทรัพย์สินครานทั้งหมดที่ปรากฏไ่่มีอยู่นี้ไม่มีใครซึ่งเป็นเจ้าของสมบัติที่ปกครองอยู่เวลาจะตายจะนำไปได้การให้ทานเป็นการสละกำลังใจที่เต็มพปิมัติฉะดิยะคือความตนี ถ้ามีกำลังใจดีก็วนไปพิจารณาทิจาคานุสติกรรมฐานว่นาศึกษากันมาว่าอย่างไรบ้างจาคานุสติกรรมฐานเป็นตัวสำคัญเป็นกรรมฐานใหญ่สามารถจะทำจิตใจของเราเข้าถึงมรรคผนได้มเมื่อมีจาคาและศีรานุสติกรรมฐานควบคุมศีลให้บริสุทธิ์ไม่ดีแล้ว องสมเด็จพระบทิธ,ธีแก้วก็ให้รวบรวมกำลังใจให้เป็นสมาธิมีการทรงตัวเรื่องสมาธิที่มีความสำคัญถ้าจิตใจขาง่านบรรดาท่านพุทธมรรสทรงมั่นอยู่ในสมาธิคือควบคุมกำลังจิตไม่ให้จิตตินน้อมไปคิดในธรรมที่เป็นส่วนอกุศลตั้งกำลังจิตของตนไว้ในส่วนที่เป็นกุศลฝ่ายเดียว ที่เราเรียกกันว่าฌานกำลังฌานสมาบัติสามารถจะกำจัดกิเลสกิราคะหรือว่าโลภโทสะโมหะได้ในการข่มข้าไว้ให้กิเลสเสียกำลังต่อจากนั้นปัญญาก็จะเกิดด้วยนายของสมาธิจะเห็นว่าขันห้าเป็นภัยใหญ่ ชาติพิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์มองเห็นทุกข์ของความเกิดว่าที่เราเกิดมันนี่ก่อนจะเกิดมันก็ทุกข์เมื่อก่อนจะคลอดจากท้องแม่เต็มไปด้วยความทุกข์เมื่อขณะที่อยู่ในครันมารดาเราจะเห็นว่าพิจารณาเอานะไม่อยู่อาจจะจำไม่ได้ เรามีที่อยู่แคบๆเกลือกลัวไปได้น้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองภายในโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่อเลือดเน้นเลือดนี่ที่เราสนใจว่าคนเลือดดีมีผิวงามแต่ด้ว่าท่านทั้งหลายเ <c oughs> ล้วถ้าเลือดมันหลั่งไหลามาจากร่างกายเมอไรเราก็รังเกียจว่าเลือดสปกปรกเหม็นขาว ฉะนั้นตอนการที่อยู่ในคันมารดาที่เราจมอยู่ในกองเลือดมันจะมีความสุขหรือมีความทุกข์ห้องแคบแคบที่เราไม่สามารถจะขยับกายไหวต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ในคันของมารดาทั้งสิบเตีอนมันสุขหรือมันทุกข์ <c oughs> จะเหยียดแขนเหยียดขาก็ไม่ได้เวลานี้เราเป็นสระเดินได้บริหารกายได้ทุกอย่าง เรายังบ่นว่าร่างกายของเรามีทุกข์ประเดี๋ยวก็ปวดโน่นปวดนี่มันไม่ดีตรงนั้นมันไม่ดีตรงนี้ประเดี๋ยวก็หิวอย่างนั้นประเดี๋ยวก็ร้อนอย่างนี้เดี๋ยวก็หนาวอย่างโน้นประเดี๋ยวก็กระทบก,กระทั่งอาร,รมณ์ที่เป็นที่ไม่พอใจ <c oughs> เป็นอันว่าเราเห็นแล้วได้ยอย่างวันอยู่ในคันมันดาเป็นทุกข์เมื่อออกจากคันมันดาก็ทุกข์หนัก ร่างกายที่รับความอบอุ่นจากในคันมันดามันกระทบรากายเข้าความหนาวก็ทบความร้อนก็ทบแสบกายส่งเสียงร้องเจ้าออกมาดีไม่ดีหมอตำแยบอกว่าเด็กคนนี้ร้องเสียงดังกำลังดีแต่ความจริงนะเบการของความทุกข์เรื่องข้างการร้องเนี่ยมันต้องทุกจัด ต่อมาจากนั้นเวลาเราจะถ่ายอุจาระปัสสาวะขณะที่ช่วยตัวไม่ได้ก็ต้องถ่ายอุจาระปัสสาวะมากําลังที่นอนอยู่นั่นในเมื่อเราเกลือเกลรอกลัวอยู่กับอุจาระปัสสาวะมันเป็นความสุขหรือความทุกข์ลองนั่งเล็กดูเด็กก็มีชีวิตจิตใจเหมือนคน หลังจากนั้นถ้าเราใหิวอาหารบิดามารดาพี่เลี้ยงไม่ทราบต้องร้องแสดงาการให้ปรากฏตอนเป็นเด็กมีความปรารถนาไม่เป็นไปตามใจนึกทุกอย่างมันเป็นความสุขและความทุกข์ลองนึกดูว่าเราโตแล้วนี่ต้องการอย่างนั้นก็ไม่ได้ต้องการอย่างนี้ก็ไม่ได้ต้องการหวานได้เปรี้ยวต้องการเปรี้ยวได้เค็มต้องการเค็มได้ขม แล้วเมื่อมันไม่สมใจเรานึกที่มันมีความสุขด้วยความทุกข์ต่อมาเมื่อโตก็ต้องรับภาระทุกอย่างงานที่ทําไม่มีที่สิ้นสุดของบุคคลผู้มีชีวิตเมื่อเวลาที่ไม่ร่างกายไม่สามารถจะทําอะไรได้สมองก็ยังมีความคิดว่าต้องการอย่างนั้นต้องการอย่างนี้ คนที่ตายไปแล้วทุกคนไม่มีใครจบกิจที่ตนปรารถนาอาการอย่างนี้มันเป็นความสุขหรือความทุกข์เนื้อกายที่เราครองอยู่นี่มันสะอาดหรือว่ามันสกปรกถ้าเราจะปรารบความรักปรารถนาในคู่ครองแล้วก็นั่งมองดูเส้นดีเราต้องการคนสวยเราต้องการคนที่มีรูปร่างหน้าตาพิจินารัก อายุพันธุ์วิธีหน้าปรารถนาสำหรับเราแต่เราเขาเขากับเราใครสะอาดใครเขา,ขากับเราใครดีเอาร่างกายของแต่ละคนนี้สะอาดน่ารักหรือยังไงเมื่อพิจารณาไปภายในยก็เห็นว่ามีสภาพเต็มไปด้วยความสกปรกโสมม แล้วการอย่างนี้ความรักที่เรามีความปรารถนาอยู่นั่นมันมีความหวาขนขณะเมื่อความรักยังปรากฏเมื่อมีความสัมผัสกับอารมณ์ใจที่คิดคดกล่าวคือที่ขัดข้องสิ่งกัอแไรกันอารมณ์ขุนมัวมันก็เกิดอาการที่อารมณ์ขุนมัวมัวมันเกิดขึ้นนั้นมันแบอากายของความสุขหรือความทุกข์เห็นทุกข์หรอยงัง ว่าร่างกายเราก็ดีร่างกายเขาก็ดีมันเป็นร่างกายที่เต็มไปด้วยความทุกข์มันเป็นร่างกายที่ประกอบไปด้วยความสุโปรกสมมุมอย่างที่พูดไปแล้วในกายคตานุสติกรรมทันเพราะนำไปทุกขังในที่สุดร่างกายนี้ก็ตายตายแล้วเราแบกเอาคนรักไปได้ไหม คนที่เรารักหญิงสามีหรือปัญญาบรทินดาใครก็าตามที่เรารักเขาตายพร้อมกันกับเราไหมเวลาที่เราจะตายเวลาที่เรามีป่วยเป็นทุกขเวทนานี่เขาป่วยกรรบวับเราหรือเปล่าเป็นเอา่าเราเท่านั้นเป็นผู้รับผลได้ตนเอง แล้วก็พิจารณาต่อไปว่าเจร่างกายที่มันไม่ท่งตัวนันก็แก่เรื่อยไปแล้วในที่สุดมันก็ตายในเมืม่อร่างกายมันจะตายตายแล้วไปไหนถ้าจิตละใจของเราเลวเราก็าไปอบายภูมินี่เราเสกัดกั้นเราก็มาอบายภูมิด้วยการทรงศินให้บริสุทธิ์เราสกัดกั้นความยากลำบากไดในทรัพย์สินคลานด้วยการให้ทานเป็นกำลัง ป้องกันความจนเขาไว้ถ้าไปพระนิพพานยังไม่ได้เราจะเกิดเมื่อไรเราก็มีความสุขเพราะทรัพย์สิงครานมากเรารักษากำลังใจให้ทรงตัวตามที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระพ้ายเจ้าทรงสอนจะเป็นการภาวนาแล้วพิจารณาอะไรก็ตามจะเพ่งกับสิงก็ตามให้จิตมันทรงอารมณ์ ตามที่เราต้องการนี่เป็นกำลังใหญ่พระยาก้า,า,เากเไปสู่พคระนิพพานพิจารณาก็ได้ภาวนาก็ได้ใครควรคนได้ทรงจิตอารมณ์ทรงตัวก็ได้เมื่อจิตใจทรงอารมณ์เป็นชานจิตมีสภาพหยุดเหมือนกับคนวิ่งเหนื่อยเนืยความฉลาดไม่เกิดมันเหนื่อยมากคิดอะไรไม่ออก ถ้าเราหยุดยืนพักให้หายเหนื่อยจิตใจมันก็แจ่มใสมองอะไรก็เห็นชัดถนัดอยากคิดอะไรก็ได้สมความปรารถนาปัญญามันก็เกิดข้อนี้มีประมาณชั้นใดถ้าบรรดาท่านพุทธบริสุทธันหลายทำกำลังใจให้สรงตัวมีจิตสงบสงัดปราศจากอารมณ์อย่างอื่นเข้ามารบกวน เราตั้งอารมณ์ไว้ในกุศลส่วนใดส่วนหนึ่งให้ตั้งอยู่แต่เฉพาะอารมณ์นั้นอย่างนี้จัดว่าฌานเรียกสมาธิเมื่อทรงสมาธิดีแล้วหรือว่าก่อนจะทรงอารมณ์อย่างนั้นเราก็พิจารณาขันห้าตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนว่าขันห้ามีสภาพไม่เที่ยง มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น,ตนแล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงไปในทมกลางมีการสลายตัวบนิสุดขันห้านี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราสิจริงๆบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงเคยธนุธนหนอมมันด้วยรายการทั้งปวงเอาอกเอา,เอาใจมันทุกอย่างสิ่งไรที่มันต้องการเราหาให้ แต่ได้ว่าท่านทั้งหลายสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเป็นไปตามความเราปรารถนาไหมร่างกายมันจะทรงตัวไหมเราไม่อยากแก่มันแก่ไหมเราไม่อยากป่วยมันป่วยไหมเราไม่อยากตายมันตายไหมมันไม่เชื่อเราเลี้ยงเท่าไรมันก็ไม่เคยตามใจเรา แต่เมื่อสภาวะเป็นเช่นนี้โดกบ,บันดาแท่านพุทธบริษัทเรายังจะหลงร่างกายเพื่อประโยชน์อะไรพบไหนเป็นแดนที่เราควรจะเกิดอาวายภูมิเราไม่ต้องพูดกันเพราะว่าอบา,ายภูมินั้นมันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครต้องการคือเกินการเกิดเป็นสัตว์นรกเปิดอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน เป็นแดนที่เต็มไปด้วยความกันดารเป็นแดนที่มีความปรารถนาไม่สมหวังเราไม่ต้องการเราก็สกัดกั้นมันเสร็จแล้วเดิมนหน่ายของศีลทานนางสกุลโสทานนางการจะไปสู่สวรรค์ได้แล้วก็ใช้ทานเป็นกําลังเด้อศินก็เป็นกําลังอีกกําลังหนึ่งให้เราเกิดบนสวรรค์สําหรับพรมโลกนั้นเราก็ใช้กําลังฌานเป็นเครื่องยึดเหนีย่ยว เป็นยางเหนียวที่จะให้เราเกาะติดอยู่ในพรมโลกเราทําได้แต่ว่ามนุษย์สรรคโลกเทวโลกพรมโลกบรรดาท่านพุทธบริษัทท้งหลายเป็นแดนที่พ้นทุกขแล้วหรืยอยังพวกเราทั้งหมดเคยเกิดเป็นมนุษย์กันมานับชาติไม่ทนเคยเป็นเทวดาเป็นพรม,มนับชาติไม่ทน <c oughs> เคยเกิดในอบยภูมิมาแล้ว <c oughs> เคยลงนรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นเศรษฐชาตร์สติฉานเป็นมาแล้วทั้งหมดแต่ว่าความสิ้นสุดในการเวียนว่ายตายเกิดไม่มีถ้าเราจะดิน้นรนไม่รักษาความดีคือปล่อยให้ความชั่วครอบงำจิตเราก็เห็นอยไม่มีทางที่จะพ้น เขตที่เป็นอมิตรคือเป็นศัตรูได้ก็เป็นปัจจัยของความทุกข์ได้แก่มนุษย์โลกเทวโลกและพรทมโลกและใบยภูมิทั้งสี่ประการเอเจนั้นองสมเด็จพระพิชิตมามรมรารมศาสัดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงแนะนำให้บรนดาแทานพุทธบริสันนายทรงกําลังใจไว้เพื่อะนิพาน ว่าการเกิดในคราวนี้ถือว่าเป็นการเกิดในวาระสุดท้ายที่สุดในชีวิตของเราว่าการเกิดเป็นมนุษย์คนดีเทวดาก็ดีพรหมก็ด,กดีไม่เป็นแดนพ้นความทุกข์ไม่สามารถจะทรงความสุขได้อย่างจริงจังให้เมื่อความสุขมันทรงไม่ได้อย่างจริงจังเราก็ไม่ต้องการมัน แดนที่มีความสุขคมยความสม่ำลันอย่างยิ่งที่องค์สมเด็จพระพุทธมีพระภาคเจ้าสมแต่กัมมันดาแต่พุทธบริษัทชายหญิงนั่นก็คือแดนของพระน,นิพพานพระนิพพานมีแดนไหมหรือว่าพระนิพพานศูนย์ศูนย์หรือไม่ศูนย์มีแดนหรือไม่มีแดน ถ้าเราเป็นสาวกองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็าไม่ต้องคิดคิดว่าวทำใดที่องค์สมเด็จพระธรรมสามตรสอนเราในชาตินี้ที่องค์สมเด็จพระจินสีว่าวินิเป็นเชื้อของความทุกข์มันก็ทุกข์จริงๆอันนี้เป็นปัจจัยเกิดความสุขมันก็สุขจริงๆอันนี้ของสกปรกโสหม,มมันไม่สะอาดมันก็สกปรกจริงๆ ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนเราเราพิจารณาเห็นแล้วว่าเป็นความจริงทุกอย่างฉะนั้นแดนที่มีความสุขจริงอย่างยิ่งไม่มีทุกเจือผลก็คือแดนพรนิพพานแดนพรนิพพานก็เป็นแดนจริงๆมีความสุขจริงๆแล้วก็ต้องมีจริง เพราะบรรดาแทนพุทธบริษัทชายหญิงมีอารมณ์จับพระนิพพานเป็นอารมณ์จิตมันก็ไม่ถอยเมื่อจิตมันไม่ถอยทำยังไงก็เราก็มีอย่างเดียวกันก้าเข้าไปสู่พระนิพพานแต่ว่าขอเตือนสักนิดถ้าจะทำจิตของเราให้ทรงอารมณ์เป็นพระนิพพานจริงๆเขาบรรดาท่านพิสุสมมเณีน,นพุทธบริษัทชายหญิงจะพยายามทรงอารมณ์ บารมีสิบระการไม่ครบถ้วนอันนี้ทิ้งไม่ได้แกะบารมีสิบราการว่าสิ่งไหนบ้างที่ยังไม่มีสําหรับเราเรายังบกพร่องอยู่อย่าให้บกพร่องและใช้กําลังสมาธิควบคุมให้ทรงตัวให้มีกําลังเจรณะ15ที่เป็นกําแพงกัน้นที่จะไม่ให้เราตกเข้าอยู่ในสภาวะของความชัว่วแห่งจิต อีกอย่างหนึ่งกําลังที่องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรว่าจะเป็นเครื่องสนับสนุนให้เข้าถึงความสุขนั่นก็คืออิทธิบาทสีร่รวมความว่าถ้าเราต้องการพรนิพพานและคุณธรรมทั้งสามรายการนี้ยายคลาดจากจิตเขาบันดาแต่พุทธบริษัทพระบริษาวคุอองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรทรงกําลังสามรายการให้ส่งตัว แล้วก็ใครค่ครวญหาความจริงว่าร่างกายมันเป็นโทษมันเป็นทุกข์มันเป็นอนัตตาหาความดีไม่ได้เกิดเป็นคนเกิดเป็นเทวดาเกิดเป็นพรมก็ไม่พ้นทุกข์เมื่อสิ้นวาสนาบาร,รมีเมื่อไรก็ต้องกลับมาเป็นคนใหม่ดีไม่ดีกันเลยลงนรกไม่เป็นเรื่องนี้สำหรับเรื่องของพระนิพพานนี้บางัดบางที่เขาโบอกศูนย์ส่วนใหญ่ แต่ว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบอกว่าไม่ศูนย์ในเมื่อศูนย์แล้วไม่ศูนย์แล้วก็ต้องพินสน์คําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยการฝึกมโนโมธิธิหรือที่ปจิขุญาณวิชาการทังหลายทั้งหมดเหล่านี้ของเรามีครบถ้วนบริบูรณ์ต้องการอ,าอะไรก็ได้แต่ว่าขึ้นอยู่กับกำลังใจขอามันดา่านพุทธบริษัท ถ้ากำลังใจของท่านไม่สู้ปฏิเวทาที่องค์สมเด็จพระบระมครูให้ก็ไม่เกิดประโยชน์สำหรับท่านแต่กำลังใจของบรรดาแต่พุทธบริษัททุกท่านสู้เมื่อไรเป็นอันว่าคำสอนององค์สมเด็จไปจอมไตรใจชี้ชัดให้บรรดาแต่พุทธบริษัททราบว่าพระนิพพานนั้นสูญหรือไม่สูญ <c oughs> คำว่านิพานนางประมังสนอย่างอะไรสนกันแน่นิพานสนหรือว่าอะไรสนในพระบาลีข้อน,นี้ท่านกล่าวว่านิพานเป็นธรรมะอย่างบ้างอย่างยิ่งว่างอะไรก็ว่างจากกิเลสตัณหาปาทานและกุศลกรรมถ้าไม่ได้บอกว่าว่างจากสภาวะของพระนิพาน เป็นอันว่าพระนิพพานทรงไว้ในกำลังใจแล้วควบคุมใจไว้ในทานะคานุสติกมรทฐานในศีลานุสติกมรทฐานในกายจกตานุสติกมรทฐานในอสุเปกมรทฐานในมรณานุสติกมรทฐาน ควบคุมลงกำลังใจเขาไว้แล้วก็ใช้วิปัสสนาญาณคือพิจารณาริยสัตว์ตามองค์สมเด็จพระสงฆ์สวัสดิสภาพสอนแล้วก็ใช้มโนยิธิที่สามารถปฏิบัติกันได้แล้วเข้าไปตรวจพระนิพพานบรรดาแทนพุทธบริษัททุกท่านจะหายสงสัยทันทีว่าพระนิพพานขององค์สมเด็จพระจนสีนียอยู่ที่ไหนอรบรรดาแานพุทธบริษัททุกท่าน สำหรับคำแนะนำในวันนี้ก็หมดเวลาเสร็จแล้วต่อไปขอสาวกาององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงกำลังกายตามอธัธยาศัยจะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้แต่ให้ก็ขอให้กำลังใจของท่านตั้งจิตไว้ตรงเฉพาะพระนิพพาน แล้วก็ปฏิบัติเพื่กรรมฐานทุกอย่างให้ทรงตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งศีลและสมาธิทั้งสองราการใหญ่คาดจากใจแล้วก็ใช้วิปัสสนาญาณเป็นอาวุธประหัตประหารฆ่าสึกกิเลสให้ขาดเป็นสมุทเฉตประหารสำหรับเวลาการได้อธิบายกันก็หมดแล้วขอบรรดาท่านพุทธบริษัทพระบรนสาวกของค์สมเด็จพระบพิตรแก้วทรงกำลังใจไว้ตามที่แนะนำมา จนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี